สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูในช่องของ Campzzzth นะครับ คราวนี้ก็มาถึงคิวของคนที่อยากจะสร้างเพจ Facebook หรือว่าสร้างช่อง YouTube อยากทำแนว Content ตามเรานะครับ ตามช่องนู่นนี่นั่นครับ เพราะว่ากระแสการทำ Content ตอนนี้ครับกำลังมาแรงครับ มาแรงมากๆเลย แรงแซงทางโค้ง ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ผู้คนเลือกที่จะหาความรู้กันมากขึ้น และคนที่สร้าง Content เราไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ตามโรงเรียนหรือตามสถาบันกวดวิชา เราก็เป็นอาจารย์ได้ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่มี Facebook หรือว่า Google Account ครับ ซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเริ่มจะสร้างแนว Content อยากให้เริ่มจาก YouTube ดีกว่าครับ ถามว่าทำไมต้องเริ่มจาก YouTube เพราะว่าอัลกอริทึมการเผยแพร่คลิปของเรามันไม่เหมือน Facebook ครับ Facebook เนี่ย ตอนนี้ใครจะสร้างเพจเพื่อทำธุรกิจเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากแล้วครับ เพราะว่าต่อให้จำนวนไลค์เยอะ แต่ว่ายอดการเข้าดูเดี๋ยวนี้มันก็น้อยมาก ที่ทำได้ก็คือจ่ายโฆษณาให้ Facebook และโฆษณาที่ทำให้ต้องเป็นไปตามกฎของ Facebook อีก เห็นไหมวุ่นวายครับ ทำใน YouTube ดีกว่า คลิปนี้เราจะให้ข้อแนะนำในการสร้าง Content ครับ ซึ่งสิ่งที่จะบอกต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เราใช้ใน Channel ของเราครับ แน่นอนเราใช้ฟรีๆเลย แต่จะมีโฆษณามากวนใจนิดหนึ่ง ไม่ต้องกลัวครับ มีไม่กี่ตัวหรอก <laughs> ถามใจตัวเองก่อนว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอะไร อย่าทำเป็นช่องจับฉ่ายเด็ดขาดครับ ก่อนอื่นถ้าจะมาทางด้านนี้ อย่างแรกคือเราชอบอะไรครับ ซึ่งผมเชื่อว่าความชอบของทุกๆคนเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ละคนจะแตกต่างกันไป แต่ขออย่างเดียวครับ ความชอบต้องอย่าผิดกฎหมายหรือว่ากฎศีลธรรมก็แล้วกันครับ ถ้าคิดไม่ออกเนี่ยเราจะยกตัวอย่างให้ครับ อย่างเราจะต้องกินอาหาร ชอบกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำ Content เกี่ยวกับอาหารเลยครับ เราชอบเที่ยวก็ทำ Content เกี่ยวกับเที่ยวโดยเฉพาะ เราชอบเล่นเกมก็ทำ Content เกี่ยวกับเกม เหมือนใน channel ของเราณตอนนี้ครับ เราชอบมือถือก็ทำ Content เกี่ยวกับมือถือเลย เราชอบฟังเพลง ชอบสะสมหูฟัง ก็ทำ Content เกี่ยวกับหูฟัง ทำเทคนิคการฟังเพลงไปเลยครับ หรือเราชอบขี่จักรยานก็ทำ Content เกี่ยวกับจักรยานเลยครับ บางคนมักจะโฟกัสที่กลุ่มเป้าหมาย ต้องได้เยอะๆ ต้องกว้าง แต่จะบอกว่าอย่าไปโฟกัสตรงนั้นครับ ฟังเสียงหัวใจที่เรียกร้องซะก่อน แล้วก็เผยความเป็นตัวของตัวเราออกมาครับ ลืมเรื่องเงินเงินทองทองไปก่อน จงเป็นผู้สงสัยและผู้ให้ความรู้ เมื่อเรารู้ตัวเองว่าเราชอบด้านใด เราก็ต้องหาสิ่งที่มันเป็นประเด็นครับ ตรงนี้เริ่มฝึกในการคิดแล้ว คิดว่าเราจะสร้างหัวข้ออะไรดี ซึ่งบางคนยังไม่มี skill ในการคิดสักเท่าไหร่ ข้อแนะนำก็คือ เราจะต้องหาข้อมูลที่เราชอบให้เยอะ เป็นกิจวัตร หรือว่าหาอะไรทำจนเป็นประสบการณ์ติดตัวครับ ทำไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเกิดการสงสัยขึ้นมาครับ เราก็ตั้งคำถามเรื่อยๆ คือเราจะต้องฝึกตั้งคำถามให้เก่งครับ ตั้งไปเลยครับ ตั้ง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 ไปเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะตอบ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะตอบเองครับ คือถามมาแล้วก็ถามเองตอบเองเออ และเมื่อเรารู้ลึกรู้จริงเนี่ย เราก็จะสามารถสร้างหัวข้อที่อยากจะบอกให้ทุกๆคนได้ฟังได้ครับ ยกตัวอย่างคนที่ชอบหูฟัง ถ้าใครฟังหูฟังเยอะมากๆเนี่ย เราก็จะเริ่มคิดออกแล้วว่า หูฟังแพงๆกับหูฟังราคาถูกเนี่ยแตกต่างอย่างไร หรือให้ความรู้เรื่อง driver ของหูฟัง เช่นทำไม driver บี เอ หรือว่า Balance Armature เนี่ย ให้เสียงที่เป็นกลางมากๆ ถ้าทำ Content เรื่องอาหาร อันนี้หลายคนเลยนะ หลากหลายมากนะฮะ จะทำรีวิวก็ได้ จะเปรียบเทียบก็โอเค อย่างตั้งหัวข้อ ทำไมคนชอบกินของหวาน หรืออะไรคือความอร่อย อันนั้นต้องหาความรู้หนักเลย หรือพวกสายสะสมของเล่น ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับประวัติของเล่น หรือรีวิวของเล่นหายาก กว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้ เราต้องเป็นผู้รู้เฉพาะทางครับ วิธีคิด Content เนี่ยมันไม่ตายตัวครับ คือถ้าเกิดว่าหัวข้อมันโผล่ออกมาในหัวสมองเนี่ย ถ้าคิดได้เดี๋ยวนั้นขั้นตอนต่อไปที่เราจะพูดสำคัญที่สุดครับ คิดหัวข้อ Content ได้จดใส่ Evernote ซะ เมื่อเราคิดได้แล้วครับ อย่าลืมจดใส่ Evernote เลยนะครับ จดเลยอะไรคือ Evernote ล่ะ มันก็คือแอปในมือถือที่ให้เราจดจดแล้วก็จดเรื่องราวต่างๆ ที่เราอยากจะเขียนลงไปครับ โดยเราจะต้องสมัครก่อนนะ ซึ่งการจดใน Evernote เนี่ยเราสามารถเปิดสิ่งที่เราจดได้ ถ้าที่นั่นอ่ะมันมีอินเทอร์เน็ต เปิดในคอมก็ได้ เปิดในมือถือก็โอ ตัวนี้สำคัญมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าบางวันเนี่ยใช่ว่าเราจะคิด Content ออก ถ้าอยากทำ Content แล้ววันนั้นดันคิดไม่ออกล่ะ ก็เอาข้อมูลจาก Evernote แล้วเขียนเลยครับ เมื่อจะใช้แต่ละ Content ก็จะมาแตกประเด็นย่อยอย่างน้อย สี่ ประเด็นย่อย วิธีนี้ครับ เป็นวิธีทำแบบ mind mapping เดี้ยเลย ก็คือสร้างหัวข้อใหญ่หนึ่งหัวข้อ แล้วก็แตกประเด็นย่อยแตกเรื่อยๆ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  แต่เราจะเอาแค่ สี่ถึงหก ก็พอ ถ้า ห้า กำลังดีครับ โดยในขั้นตอนนี้ครับ เราจะเริ่มทำใน Google Docs ครับ ซึ่งวิธีเปิด Google Docs เนี่ยง่ายมากครับ ถ้าเรามีบัญชี Google นะครับ ผมเชื่อว่าแทบทุกคนที่จะทำ Content ใน YouTube เนี่ย จะต้องมีบัญชีของ Google แน่ๆ เพราะว่าการสมัคร YouTube เราต้องมี Google Account ก่อนครับ และ Google Account เนี่ย มันมีหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถทำได้ครับ หนึ่งในนั้นก็คือการพิมพ์เอกสารที่เรียกว่า Google Docs บริการนี้คล้ายๆ Microsoft Word แต่ที่เด่นกว่าก็คือบริการนี้เป็นบริการคลาวด์คือเซฟในเซิร์ฟเวอร์ของ Google ของเราเลย และเราสามารถเปิดใช้งานได้แทบทุกคอมพิวเตอร์ ถ้าเราลงซื้อลงชื่อเข้าใช้งานของ Google ก่อนนะ ใน Google Docs เราจะตั้งชื่อเอกสารนั้นก่อนเลยครับ แล้วก็คิดหัวข้อย่อยสัก สี่ถึงหก หัวข้อ เมื่อคิดได้แล้วเราก็เริ่มเขียนกันเลยครับ ก็คือเวลาคิดเนี่ยเราพิมพ์เลยว่าหัวข้อย่อยนั้นเป็นมีอะไรบ้าง แล้วก็พอพิมพ์เสร็จ หัวข้อแรกเสร็จ แล้วก็ขึ้นขึ้นอีกบรรทัดใหม่แล้วก็เขียนเขียนย่นหน้าไปเรื่อยๆ <laughs> พูดพูดคือเขียนหัวข้อให้ครบตามที่ต้องการนะ เขียนสคริปต์ให้เรียบร้อย แล้วก็อัดเสียงตามสคริปต์เลย คราวนี้เราจะเขียนบทพูดครับ ก็จะมีบทพูดเริ่มแรกอย่างแนะนำตัวก่อน แล้วก็ตามด้วยการเกริ่นว่าเราจะพูดอะไร แล้วตามด้วยการกล่าวหัวข้อที่เราจะพูดครับ จากนั้นเราก็จะแตกประเด็นไปแต่ละหัวข้อได้เลยครับ ซึ่งการเขียนหัวเนื้อเอ้ยเนื้อหาในแต่ละหัวข้อเนี่ย อันนี้เราต้องศึกษาการเขียนด้วยเลยครับ แนะนำให้หาซื้อหนังสือแนวพัฒนาตัวเองมาอ่าน หรือการสร้าง Content จะใช้ภาษาคล้ายคลึงให้กับในหนังสือจิตวิทยาครับ หรือถ้าอยากจะศึกษาแบบฟรีๆเนี่ย ก็ติดตามพวกเพจใน Facebook หรือว่าชอบเขียน Content ครับ ก็อ่านแล้วก็จับใจความว่าไอเนี่ยมันเริ่มต้นที่ตรงไหนและการใช้คำเป็นยังไง ครั้งแรกเราอาจจะคิด Content หรือเขียนสคริปต์ไม่ค่อยเก่ง แต่ถ้าทำบ่อยๆก็จะเก่งขึ้นครับ ต่อไปจะเป็นการอัดเสียงครับ เราจะใช้โปรแกรม Voice Recorder ในการอัดเสียง ซึ่งจะมีอยู่ใน Windows สิบ แต่ถ้าเป็น Windows เจ็ดถึงแปด เนี่ยก็จะมีครับ แต่การเซฟไฟล์จะแตกต่างกัน แม้ว่าตัวโปรแกรมตัวนี้จะดูแล้วมันไม่น่าเป็นโปรแกรมสำหรับมือโปรเลย แต่ว่าเราจะใช้โปรแกรมตัวนี้แหละครับ อัดเสียง แล้วก็ได้เสียงที่ดีเลยด้วยครับ จากนั้นเราก็เอาสคริปต์ที่เขียนเนี่ยไปเข้าในกระบวนการต่อไปคือตัดต่อ หาภาพที่สอดคล้องกับเนื้อหานั้นแล้วจับตัดต่อแล้วอัปโหลดโหลด มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ภาพหรือคลิปวิดีโอที่เราจะใช้ตัดต่อเนี่ย เราสามารถหาได้ในเน็ตครับ ถ้าเป็นภาพเราก็หาโดยการค้นหาภาพใน Google เลย ส่วนถ้าวิดีโอใน YouTube ครับ เราจะต้องใช้เว็บที่ดาวน์โหลดคลิปจาก YouTube โดยใช้ keyword YouTube Video Download แล้วพวกเว็บที่ดาวน์โหลดมันก็มีการให้พึบไง เมื่อโหลดเสร็จแล้วครับ ก็ถึงเวลาตัดต่อแล้วครับ โปรแกรมที่ใช้ตัดต่อที่เด่นๆ ก็จะมีโปรแกรม Adobe Premiere Pro และก็ Sony Vegas เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยครับว่าจะเอาโปรแกรมไหน แต่เราจะใช้ Premiere Pro เพราะว่าถนัดทางนี้มากกว่า ส่วนวิธีการตัดต่อเนี่ยก็หากันเอาเองใน YouTube ครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราก็จะบอกคร่าวๆถึงขั้นตอนการผลิตคลิป แต่ละคลิปซึ่งเป็นสาย Content ครับ จบลงแล้วครับสำหรับคลิปขั้นตอนการสร้าง Content โดยคลิปนี้ครับเราก็ยกตัวอย่างการสร้าง Content ในช่องของเราครับ ซึ่งเพื่อนๆของเราเนี่ยสามารถดัดแปลงให้เป็นสไตล์ของตัวเองได้ตามใจชอบครับ แต่ที่สำคัญครับ เราจะสรุปสั้นๆว่าหาสิ่งที่เราชอบแล้วก็ถนัดครับ หรือเมื่อเจอแล้วครับ เราก็จะเป็นกูรูทางด้านนั้นเลย และทำ Content นั้นเรื่อยๆ จนคนรู้ว่าเราเป็นกูรูทางด้านนั้นด้านนี้นะ คลิปนี้อาจจะเร็วนิดนึงครับ แต่ว่าเราทำ Content เราทำแบบเนื้อๆให้เลยครับ จะได้แบบสรุปย่อๆ แล้วก็คนจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นครับ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับ ก็สามารถ Subscribe ได้เลยครับที่ Channel เราครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ